สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ในยุคที่AI พัฒนาเร็วมากจริง ๆ เนาะ
ใช่ค่ะ เร็วจนหลายคนอาจจะรู้สึกแบบว่าต้องวิ่งตามตลอดเวลาเลยเหนื่อย หรือบางทีก็กลัวว่าจะตามไม่ทัน
ครับครับ ผมว่าหลายคนรู้สึกแบบนั้นนะ วันนี้เราเลยอยากมาชวนคุยเรื่องแนวคิดที่เรียกว่า Quiet Upgrade หรือการอัปเกรดแบบเงียบๆนะครับ
อ่า น่าสนใจค่ะ Quiet Upgrade มันคืออะไรเหรอคะ
คือมันเป็นแนวคิดเรื่องการพัฒนาตัวเองในยุคนี้แหละครับ แต่เป็นการพัฒนาแบบที่ฉลาดขึ้น และก็สมดุลขึ้น ไม่ใช่แค่พยายามตามเทคโนโลยีอย่างเดียว
อ๋อ เหมือนเป็นการใช้ประโยชน์จาก AI โดยที่เรายังรักษาสมดุลชีวิต สุขภาพจิตไว้ได้ด้วย อะไรแบบนั้นไหมคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย วันนี้เราจะมาดูกันจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยแหละครับ ว่าจะทำยังไงได้บ้าง และต้องพัฒนาทักษะอะไรที่จำเป็นจริง
โอเคค่ะ เริ่มตรงไหนดีคะ
ๆ ประเด็นแรกเลยที่น่าสนใจมากคือเรื่องมุมมองที่เรามีต่อ AI นี่แหละครับ ข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขาเสนอว่าเออเราน่าจะลองเปลี่ยนไปมอง AI เป็นเหมือนผู้ช่วยนะครับ เป็น co-pilot
อ๋อ ไม่ใช่มองเป็นคู่แข่ง
ใช่ ไม่ใช่มองว่าเขาจะมาแย่งงาน แต่เป็นผู้ช่วยเรา แต่ก็น่าคิดนะครับว่าผู้ช่วยที่เก่งขนาดนี้เนี่ย สุดท้ายมันจะกระทบงานเราในระยะยาวไหม
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือมุมมอง Copilot เนี่ยไม่ได้บอกว่างานจะไม่เปลี่ยนนะคะ แต่มันเน้นว่า AI เนี่ยจะเข้ามาช่วยเสริมเรามากกว่า โดยเฉพาะงานที่อาจจะน่าเบื่อหรือใช้เวลาเยอะๆค่ะ เช่น สรุปประชุมยาวๆจากไฟล์เสียง หรือหาข้อมูลเบื้องต้นมาทำรายงาน หรือแม้แต่ช่วยร่างอีเมลตอบลูกค้า
อ๋อ งาน routine ซ้ำ
ใช่ค่ะ พองานพวกนี้มี AI ช่วยเนี่ย เราก็จะมีเวลามากขึ้นเนี่ยคะไปโฟกัสงานที่มันต้องใช้ความเป็นมนุษย์มากขึ้น
งานที่ซับซ้อนขึ้น ที่ต้องใช้การคิดการตัดสินใจ
ใช่เลยค่ะ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ หรือว่าการสร้างความสัมพันธ์กับคน อันนี้ AI ยังทำได้ไม่ดีเท่าเรา
เข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะไปแข่งทำงานเดิมๆกับ AI ก็เปลี่ยนไปทำงานที่มันใช้ทักษะขั้นสูงขึ้นไปอีก
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วถ้าเราอยากจะลองใช้ AI เป็นผู้ช่วยจริง ๆ จังๆ ดูบ้างล่ะครับ แบบว่าลดงาน routine สักอย่างในสัปดาห์ ควรเริ่มตรงไหนดีให้มันเห็นผลเร็ว
อืม ลองเลือกงานที่ทำซ้ำๆบ่อยๆ แล้วก็วัดผลได้ชัดเจนสิคะ เช่น ปกติอาจจะใช้เวลาสัก2 ชั่วโมงสรุปข้อมูลรายสัปดาห์ส่งหัวหน้า
ๆ ครับครับมีอยู่ครับ
ลองใช้ ChatGPT หรือ Gemini ช่วยร่างโครง หรือสรุปประเด็นสำคัญมาก่อน แล้วเราค่อยมาเกลามาปรับแก้เอง
อ๋อ ให้ AI ช่วยร่างแรก
ใช่ค่ะ อาจจะลดเวลาลงไปได้เยอะเลยนะคะ เหลือแค่ชั่วโมงเดียวหรือน้อยกว่านั้น เวลาที่ได้คืนมาตรงนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของ Quiet Upgrade ที่ว่า
น่าสนใจครับ พอได้เวลาคืนมาแล้วเนี่ยคำถามต่อมาคือ แล้วเราจะเอาเวลาตรงนี้ไปทำอะไรต่อดีล่ะครับ ตัวเลือกมันเยอะเหมือนกันนะ การพัฒนาตัวเองยุคนี้
นี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย เวลาที่ได้คืนมาเนี่ย ควรจะเอาไปใช้กับการอัปเกรดแบบเงียบ ๆ ที่เราพูดถึงกัน
ครับ
คือการไปพัฒนาทักษะที่เรียกว่า human skills ทักษะความเป็นมนุษย์ที่ AI ยังไงก็ทดแทนไม่ได้
มีอะไรบ้างครับทักษะพวกนี้
จากข้อมูลที่เราดูมานะคะ มี 3 ทักษะที่ดูจะสำคัญเป็นพิเศษเลย อย่างแรกคือการสื่อสารอย่างเข้าอกเข้าใจหรือ empathetic communication ค่ะ
การสื่อสารแบบเข้าใจคนอื่น
ใช่ค่ะ ยิ่งโลกมันดิจิทัลมากขึ้น เราอาจจะห่างกันมากขึ้น ความสามารถในการเข้าใจอารมณ์ ความรู้สึกของคนอื่น แล้วก็สื่อสารออกไปอย่างเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันจะยิ่งมีค่ามากๆเลยค่ะ
จริงครับ มันสร้างความไว้ใจสร้างความสัมพันธ์ได้
ถูกต้องค่ะ AI ให้ข้อมูลได้นะคะ แต่สร้างความไว้วางใจแบบมนุษย์เนี่ยยังทำไม่ได้
ครับ ทักษะที่ 2 คืออะไรครับ
ทักษะที่ 2 คือความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ หรือ EQ ที่เราคุ้นเคยกันดี
อ๋อ EQ
ค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เข้าใจอารมณ์ตัวเองกับคนอื่นนะ แต่มันรวมถึงการจัดการอารมณ์ตัวเองด้วย โดยเฉพาะเวลาเจอความกดดัน การปรับตัว การเข้าใจทีม
ครับครับสำคัญมากเรื่องการรับมือความเครียดการปรับตัว
ใช่ค่ะ EQ สูงๆ เนี่ย จะช่วยให้เรานำทางในโลกที่มันซับซ้อนวุ่นวายได้ดีขึ้นเยอะเลย
แล้วทักษะที่3ล่ะครับ
ทักษะที่ 3 คือการคิดวิเคราะห์เชิงวิพากษ์ค่ะ critical thinking
การคิดแบบมีเหตุผลตั้งคำถาม
ใช่เลยค่ะ คือ AI อาจจะให้ข้อมูลให้คำแนะนำเรามาได้เยอะแยะเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราต้องเป็นคนตั้งคำถามเอง ต้องประเมินได้ว่าข้อมูลนั้นเชื่อถือได้แค่ไหน มีอคติอะไรแฝงอยู่ไหม
แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเอาไปใช้ยังไง
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่ว่า AI บอกอะไรมาก็เชื่อตามนั้นหมดเลย อันนี้สำคัญมาก
ฟังดูเป็น 3 ทักษะที่โหสำคัญจริง ๆ นะครับ แต่ก็ดูเหมือนต้องใช้เวลาฝึกฝนพอสมควรเลย ในชีวิตจริงที่มันเร่งรีบเนี่ย เราจะแทรกการฝึกเรื่องพวกนี้เข้าไปยังไงดีครับ ตารางมันแน่นเหลือเกิน
เริ่มเล็กๆ ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรใหญ่โตเลย เช่น ลองหาเวลาสั้นๆ ก่อนนอน แค่ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ค่ะ เขียนทบทวนสิ่งที่เจอในวันนั้น รู้สึกยังไง คิดอะไรบ้าง ที่เรียกว่า journaling นะคะ
เขียนบันทึกสั้น
ใช่ค่ะ ไม่ต้องยาวเลย แค่นี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้ว หรืออย่างในการประชุมครั้งต่อไป ลองตั้งใจฟังคนอื่นให้มากขึ้น ฟังให้จบก่อน ค่อยพูด ค่อยแย้ง
ๆ ฝึก active listening
ใช่ค่ะ ฝึกฟังอย่างตั้งใจ มันช่วยเรื่องความเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ได้เยอะเลยนะคะ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว
น่าสนใจครับ นอกจากเรื่องทักษะแล้ว เหมือนจะมีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยในยุคนี้ คือเรื่องสมาธิของเรานี่แหละครับ รู้สึกว่ามันหายากขึ้นทุกวัน
ถูกต้องเลยค่ะ สมาธินี่กลายเป็นเหมือนสินทรัพย์ที่มีค่ามาก ๆ เลยนะคะ ในยุคนี้ แนวคิดอย่าง dopamine detox หรือ digital minimalism ที่เราเริ่มได้ยินกันบ่อยขึ้นเนี่ย
ครับครับ
มันไม่ใช่การต่อต้านเทคโนโลยีนะคะ แต่มันคือการเรียกร้องให้เรากลับมาเป็นนายของมันมากขึ้น ควบคุมการเสพติดข้อมูลหรือความบันเทิงดิจิตอลต่าง
เพื่อให้สมองได้พัก
ๆ ใช่ค่ะ ให้สมองได้พัก ให้มีพื้นที่ได้จดจ่อกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ซึ่งมันจำเป็นมากเลยนะคะสำหรับการคิดวิเคราะห์ หรือการทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์
อยากจะเริ่มดูแลสมาธิตัวเองให้ดีขึ้น
ลองกำหนดเขตปลอดเทคโนโลยีเล็กๆ ในชีวิตประจำวันดูก็ได้ค่ะ เช่น โต๊ะกินข้าว ห้ามมีมือถือ
อือหือ อันนี้ยากเลยครับ
ลองดูก่อนค่ะ หรืออาจจะเป็น 1 ชั่วโมงก่อนนอน ไม่แตะหน้าจอเลย อ่านหนังสือแทน หรือปิด notification ที่ไม่จำเป็นในมือถือออกไปบ้าง เหลือไว้เฉพาะที่มันด่วนจริง
ลดสิ่งรบกวน
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็พยายามหาเวลาทำกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้